ฮงฮง Happy birthday music หน่อย Happy birthday music หน่อย คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวครับ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว คุณแม่ เลี้ยงเดี่ยว Happy birthday Happy birthday ขอบคุณครับ
แก้วละกี่บาท กี่บาท กี่บาท เท่าไหร่
ยี่สิบ สองบาท สองบาท
อ่ะ
ยี่สิบสามบาท
ยี่สิบสามบาท
อยากชิมจัง ขอชิมได้ไหมอ่ะ
Xuống đây mới thấy được ở trong nó nó bị tối. Nó tối cái mặt em á, em vô đây này mới thấy được cái xe. Em cầm cái ly ra đây luôn nè. Vậy là chú phải đi đằng sau rồi.
ทุกคนขอทางให้ช่างภาพหน่อยนะคะ
Hít min, hít min, hít min.
อืม
Phân thân, phân thân. À, hít.
ทุกคนครับ เดี๋ยวขอทางหน่อยจะให้น้องลงมาข้างล่างนะ ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับ เดี๋ยวพี่เอาน้องลงมาฝั่งนี้ฝั่งนู้นด้วยนะขยับไปหน่อยนะ เดี๋ยวให้น้องถ่ายข้างหน้าครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาทางเรา
Ly này nè.
อืม
ชิมดูหงชิมอร่อยไหมหงชิมดูอร่อยไหมครับ
จอม
ชิมเบิงชิมเบิง
ซิมเมอร์
ฝั่งนี้หน่อยครับฝั่งนี้หน่อย น้องน่ารักมากเลยเนาะ
อ่า
น้องน่ารักมากเลย
สุดๆโอเคนะ
หงฝั่งนี้หน่อยครับ
อืม
ฝั่งนี้หน่อยน่ารักจัง
โอเค
อันนี้ขอถ่ายเป็นรูปร้านรถได้ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าไม่มีพื้นที่เลยอะ
เพราะว่าต้องเคลียร์
ได้ได้ขอแป๊บ
น้องต้องไปฝั่งนู้นแล้วก็ถ่ายมา มันถึงจะเห็นนะ ใช่
หนูไปทางนี้เลย
อ่าโอเค
มากินน้ำผลไม้เฉยๆ